หก บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะ ธัมมิกาเตชะปสิทธิ ปสีเทวานารายะปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทรา จะจตุโรกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุง คังคาจะพรหมชัยยะปสิทธิภวตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณี อุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคน คะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะ เมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสภี นาเคนทนาคีปีศาจภูตการี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะ สิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตรา สาตรา ชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันโท ชัยยะชัยยะคัญชคนนะตุรงสุกระภุชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณ มุขยาตา ชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสาตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวะเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักเสนสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะภุมมินทคณา ชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสตร์ชัย ชัยยะชัยยะปัทวิสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะภมมาสุรักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโก วิรูปักโขจันทิมาลวิ อินโทจะ เวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตะรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวา สิทธิตาปะสอาทโย อิสิโนสาวกาสภาชัยรามโมภวัตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเต ชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาสุพรหมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเรสากยานังนันทิวัฒนโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเร อปราชิตปะรังเก สีเสปทวิโมกขเร อภิเสเกสพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังครัง สุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุโตสสุยิถาธรรมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังมณิทิเตปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะรพันตัตเถปทักขิเน เตอัฏฐส ทาสุขิตาวิลูหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโปโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา อีทายุกาสทาโหตุ สุขิตาโหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปทนาเตสัง สัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตการเรปวัสสัน ตุวสังวสาวราหกา โรคาจุปทวาเตสังนิวาเรตุจะสัพพทา กายาสุขังกิตะสุขังอาลหันตุยะถาระหัง เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เชตะวเนอนาคปิณฑิกสะอารเม ตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปะจะโสสุงภควาเอตะทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง หิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชมติอภิสเมติอภิสัมพุชนิตวาอภิสเมตวา อากิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง หิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชมติ อภิสเมติ อภิสัมพุชนิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติ ปัญญาเปติปทาเปติ วิวรติวิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง หิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชมติ อภิสเมติ อภิสัมพุชนิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโต ภาสีตังอภินันทูนติ แปด บทสวดภัทเทกรัตนคาถา อติตังนานะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปหินันตัง อัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุมปังตังวิธามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน เราควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะจิมาตัปปังโกชัญญาวรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะ <coughs> มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภักเทกะ รัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวกขณะ สัพเพ สังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตน ของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริปตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิยโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จะนอนทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะริงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติ ครั้งเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไป เตสังบูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ วริสุจวริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นะทิเมอัตถสังชโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบ บทสวดเมตตายังกิงกิ ยังกิงกิกุสรังกัมมัง สัพเพหิภัตเตหิ กตังบุยโนอนุโมทันตุ สุนันตุโปโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา อีทายุกาสทาโหตุ สุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจฉมะ มะยะสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 สิบสอง บทสวดปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาชินี ภูเปมะเรโพธิมะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกเรนเตทะวิหารมัทเร เถราจมัชฌมานวกาจภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัมปานภูตาสุขิตาภวตุเต ชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะทราจบุครา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัตตายะจหิตายะจะ อัมเหระกตุสธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิสัมปาปุเรยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสเพปิปาริโนพุทธสสาสเน สัมมาทารังปวชันโต กาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานัง สมิทังเนตุเมทนิ มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา สิบสาม บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขา พยปตาจนิพยา โสกปตาจนิสโสกา โหตุสเพปิปาริโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปตังบุญยสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสทายะ หีรังรักขตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ คันชันตุเทวตาคตา สิบสี่ บทสวดสุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสทีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสทีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสทีโหตุนิรันตรัง สิบห้า บทสวดเก้าจบ สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง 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 อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสิริมงคล แก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ